เจ้าปลุกเฮือนขึ้นมาพ่อก็ดีใจเว้ย
โดย
อืม ดีใจนำเจ้า ภูมิใจหลายที่ว่าเจ้าได้เฮือนน่ะลูกเอ้ย
โดย ขอบใจหลายๆเด้อ
อืมบ่เป็นหยังดอกพ่อสงสาร
เอาพี่น้องเอ้ยทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดผู้สุทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะอยู่กับช่องของพ่อยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าทางสาวพลหรือว่าน้องน้ำพลพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีล่ะ
โดย
กำลังเฮ็ดลานพักบ่
โดย
โอ้สบายดีสบายดีเจ้าเฮ็ดลานพักบ่ล่ะ
โดย
พอดีเลยสบายนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่แน่นั่นพักกันเลย
นั่นคนเอ้ยเฮ็ดยังไงในพลเอ้ยผัวบอกนั่น
เริ่มนี่ก็ใหญ่แล้ว
ช้ำนี่ก็ใหญ่แล้วเอ้อเอาล่ะกำลังเฮ็ดลานพักพอดีเนาะเจ้าสิปลูกผักยังล่ะ
ก็สิปลูกสีวันในผักกาด
ผักกาด
โดย
ผักบุ้งบ่จากบ้านบ่
ผักบงก็สิหว่านอยู่แต่ว่าสิหว่านอยู่หลุม
โอ้เดี๋ยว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 มามาเด้อ
โดย
อย่าอย่าพาว่าอย่างเด้อไม่อยู่ในคอเด้อ
โดย
เอาพี่น้องเลยเอ่อพอดีพญาซื้อนี่มาพี่น้องเลยเนาะ
ทองกว่านิดนึง
พอดีเลยล่ะ
อืม
สิได้เอาให้น้องคนเลยพอดีพญาซื้อว่าสิซื้อมาให้สาวแต้วแต่ว่าสาวแต้วเราพื้นที่เรายังหาหมอเจาะบ่ทันได้พี่น้องเลยเนาะอันนี้เอาประตูปลาแหลกนี่ไว้ให้ต่ำเด้อน้ำบ่นี่กินเลยนี่เลยจักสิออกหรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ยาวอันถ่ายคลิปอัดคลิปทางน้องน้ำฝนก็สิเดินทางเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะ
เฮ็ดช่องนั้นนะเฮ็ดไปพุ่น
อาการเริ่มซาเริ่มอาการสาหัสขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัลโหลนะไอ้ชื่อในพักมา
โดย
สุดท้ายผู้โชคดีก็เป็นทั้งเจ้าเด้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเออกำลังขุดนานพักนานหญ้าเนาะ แกล้งออกไปนอกเป็นยังน้องบ่
ลูกน้องแนวพอเท้าเสียหายเลย
บ่เรายังบ่ได้ซาวแล้วบ่ให้ดอก
เดี๋ยว
อือถ้าเอาออกนอกได้
จะหากัน
ถ้าแกเอาออกนอกได้อืม
เพราะว่าเรายังบ่ได้ซาว เพื่อเราสิซาวนี่ก็เราเราต้องใส่รถรถแทรกเตอร์เราบ่ขุดเอาหรอก
โดย
ว่ายำแหลมก็แป้นแล้วเนี่ยมันใหม่ให้ใหม่
แล้วแรกให้ใหม่บ่
ด้วย
ฮะ
แต่ กันกันได้กันเราเอามาทีหลัง
เพราะว่าถ้าเจ้า เอาไว้ให้นั่นนั่นบ่ได้ เจ้าก็ได้ออกคือเก่า
แล้วมันตายแล้วพอจูดกัน สมปลา
อ๋อมาจะแจกเครื่องก่อนนะ มาแต่เอาเครื่องของยังชีพพี่น้องเนาะ
โดย
โอ้ พระน้องผลได้อยู่หรือว่า
ได้อยู่แต่ว่าอยู่นำในตู้
ได้อยู่บ่ เออ แมงมูคู่แมงมูคู่กินน้ำเนี่ยเนาะ
โดยโดย
เฮากะบ่เลยบ่เลยเราขอโทษน้ำกะ เฮาก็หลายๆเลยเนาะ
โดยพอได้กินอยู่
พี่น้องเอ้ย หลายๆ หลายๆหลายๆกว่าผู้ที่มันมาเอาถุงยังชีพว่าซั่นซะเนาะ
โดย
หลายๆอีกพี่น้องเอ้ย เออ อ๋อคักเตาะเสียมนี่กับพี่น้องเสียมใหญ่แล้วนี่ <laughs> เสียมใหญ่โอ้โต๊ะ แรงแน่มานั่น ได้หลายแท้ ปั่นกันเด้อ
ไอ้ไม่ได้ไปไหนเลย
เอาพี่น้องเลย ปลูกแล้วเป็นยังน้อง เดี๋ยวจะสิเซในมันก่อนบ่
โดย ก็บ่ปลูก
ในในผักหอมนี่เขาต้องตำก่อนบ่
ตำก่อน
ตำก่อนเนาะอ๋อ
โดย
เรื่องความ
ทำข้าวนั้นก็แช่น้ำไว้แล้วก็ตำแล้วค่อยมา
อืมตำมันบ่มุนมันก็ยังออกคือเก่าบ่
ออก
เอาล่ะ
เพราะว่า ในผักหอมเราแบบต้องแช่น้ำมัน แล้วก็ตำ
อ๋อ
ใช่ไหมนะใช่ไหม
แล้วบ่งเลยซะ
ข้าว สิหว่านในผักกาดก่อนแล้วค่อยเฮ็ดน้ำแล้วก็จั่งเอาตัวนี้ลง
ผักผักผักหอมนี่ตัวสำคัญสุดเนี่ยหนึ่ง
ผักหอม
ใช่เลย
ผักหอมได้กินจำเจียวก็แซ่บแล้ว
ด้วย
โดย
วัฒนแนะนำอัน ผักหอมนะพี่น้องเอ้ยลาบใส่ซีนอย่างก็คักหอมหวนน่ะ น้องบ่ได้ขี้งัวบ่ได้ใส่
มีเอาอยู่ในบ้าน
อันในบ้านบ่
โดย
อืมนึกว่าไปหาเก็บเอานะเห็นบ่คืออ้ายตะกี้น่ะ
<laughs>
หาเก็บเอาตามบ้านนะพี่น้องเอ้ยใส่กระสอบมา
โดย แต่กี้ก็แม่นอยู่
บ่ทนไกลด้วย
ปลูกผักก็ ตะกี้ บ่มีเงินซื้อปุ๋ยเด้หาเก็บเอาของขี้งัวขี้ควายอยู่ตาม
โดย แล้วก็มาทุบเอาถ้ามันก้อนใหญ่
มัน แม่น มันแห้งบัดนี้
ครับสุดแต่ว่าเราไปแล้วนอน
มีแต่ไออย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ยาวกันเลยเนาะมื้อนี้ อาการบ่ดีพี่น้องเอ้ย อาการหนักแล้วบ่ยาวกันมื้อนี้ ปั๊บ อ้า ทำเจ้ามาจากแจงลงแต่นอกเลยกันได้แล้วได้กินเนาะ แต่บ่ได้เก็บหลายเทื่อนะ มื้อนี้รถชนยังมื้อนี้
รถชนไก่คือเก่า
ชนชนไก่อีกแหละ
โดย
ชนเว้ยังเคยจะได้กินคัก <laughs> ชนไก่
จากจากชนป้ากับมันนี่มันยังกะทุกทีมีรถเอาสิเอาไปน้อย
อืมมันไก่ติ
แต่นี่มีตลาด
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ล่ะ
โดย
วานแล้วแล้วทำได้แล้วก็นี่นะนี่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 นักบงไอ้นี่
คนหนังคน
อ่าเอาให้ไอ้แล้วนะไฟบงนี่ปลูกปลูกบงซะ ต้มสิมีแซ่บคือหยังนี่
อยู่หน้ากระดอกอยู่หน้ากระโปรงกันเด้บงกะโอ้ย
อืม
หน้ากะเป็นนาไงมันตก
ที่มาว่าสิซื้อมาให้ทั้งสาวแตวเราแต่ว่าเหมือนเราเรายังบ่ ยังจัดหม่องปลูกผักปลูกหญ้าภายในนะ
โดย
เพราะว่าเรายังมัน เรามันอยากจะคับแคบโพดพี่น้องเนาะของตรงเลย อ่า
เออวันนี้บ่นั่นขาดนั่น
หึ
ขาด
คาด นึกว่าคาดนะ อ่าพี่น้องกันเนาะ ทางน้องน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเลย กำลังปลูกผักบง เนาะ
โดย
ปลูกบงผักหญ้าพี่น้องเลย เอาแต่ว่า
เดี๋ยวสิเอาขี้ถม
เราก็คอยเฮ็ดไป ขี้เกียจขี้เกียจบ่คือขี้งัว
ขี้งัว
ขี้งัวปกเพิ่งเนาะอืม
โดย
เออสิมือของ
หือ จังว่าแล้วสิเกิดอยู่บ่น้อล่ะ <laughs> เออ
บ่ลองบ่ฮู้เด้
อ่ะประตู มาแล้วจับกล้องให้ได้ซะเอาออกมาใกล้ มาใกล้ใส่จับให้ไว้เฮาน่ะ เอ่อให้เห็นเฮาเด้อ <coughs> โอ้ห้องพักนี่ ให้พักในหญ้าพี่น้องเลยเนาะไอ้ล่ะมันหาเราเอากันไหมหน่อยหนึง ฮะ โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ให้เราไว้อยู่อัน อ่า เพียงพี่น้องเลย ทักทายกับสบายดีและสวัสดีนะพี่น้องเด้อเนาะเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเลย เนาะ อ่าพอดี มาเบิ่งทางน้อง เพิ่นว่า ปลูกผักในหญ้าพี่น้องเลยบ่ยาวยามบ่ได้เสียบไม้เนาะมาเบิ่งเสียบไม้กัน พอดีมีพ่อคนหนึง พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทาง ต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ เบิ่งก่อนบ่ยาวอ่านเบิ่งก่อนอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยพ่อเด้อเนาะพ่อลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นบ่ออกเพิ่นบ่ออกชื่อเสียงจุดประสงค์นามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นอยู่เมือง อ่ามา มาเทินบ่พี่น้อง อยู่เมืองมาเทิน ไอ้หยังวะพี่น้องมาเทินแลนมาเทินแลนรัดบ่ เอ้าบ่ยาวอ่านผิดอ่านถูกมิน นี โซตาบ่พี่น้องเนาะเอาอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเนาะ พออ่านเป็นภาษาอังกฤษแต่มันคล้ายๆมันเว้ายากนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมือง มาเทิน อยู่รัฐมิน มิโซตาเนาะ อ่านได้สำนี้แล้วพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยถ้าอ่านบ่ถูกพี่น้องเอ้ยประตูเห็นใกล้อยู่บ่ อย่ามาหนึ่งก็ได้ไหมนั่งลงผล นั่งนั่งลงได้จ้ะนะ ได้ พอดีเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าลุง คนที่ว่าบ่ยาวขึ้นมาแจ้งน้องน้ำฝนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ เพิ่นได้อ่า ติดต่อมาหาบ่ยาวแล้วเนาะตอนแรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำห้องในห้องน้องน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอดีทางบ่เสียงเพิ่นรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะแล้ววันนี้ทางพ่อเพิ่นน่ะว่า อ่า ให้โทรหาเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าสิกล้าคุยนำเพิ่นอยู่บ่ เฮ้ เฮ้
บ่กล้าคุย
บ่กล้าคุย
โดย
เป็นอิหยังอะ
ยันบ่เป็นคุย
ยังบ่เป็นเว้าบ่
โดย
โอ้เพิ่นอยากเว้านำเจ้าเด้ เพิ่นสิเอาเจ้าไปอยู่นำเพิ่นสิไปบ่
บ่
แล้วสบายดีพ่อ
สบายดีครับ
นอนหรอบ่ อย่านอนแล้ว
เออบ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ยเบิ่งเขาเลือกตั้ง
อ๋อพอนอนหรอบ่
เออนอนแล้วเพราะว่ามันเป็นสิบสองโมงกลางคืนอยู่พี่แล้วก็
โหพอดีลูก
เพราะว่า
ลูกอยู่กับน้องน้ำผลนี่นะเห็นไหมพ่อว่าให้ลูกโทรหาไปหา
โอ้ ดีแล้วอืม
เอ่อ
อืม
อันพอสิบ่น้ำน้องบ่
ไปซื้อเสาแล้วบ่ลูก
ยังพอลูกต้อง
เสาหัวแล้วบ่
ลูกยังอันยังยังเพราะว่า เขาลูกต้องมาไล่เบิ่งก่อนว่ามันจักเสา
อืมเออเว้าน้ำน้ำฝนก็ได้ลูกเอ้ย
เดี๋ยวบ่ได้ อ่ะว่าน้ำเพิ่นสบายดีพ่อเพิ่นดูสบายดีเด้อสะดอก
อืม
โดยสบายดีเด้อพ่อ
สบายดีล่ะเอ้ย
โดย
พ่อเห็นเจ้า ปลุกเฮือนขึ้นมาพ่อก็ดีใจเว้ย
โดย
อืมดีใจนำเจ้า ภูมิใจหลายที่ว่าเจ้าได้เฮือนน่ะลูกเอ้ย
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อืม บ่เป็นหยังดอกพ่อสงสาร เพราะว่าพ่อก็ให้เธอยาวส่งเงินไปแล้วให้ซอยพ่อว่า เออ
โดย
เจ้าอยากได้หยังแน่ลูกเอ้ยในครอบครัวน่ะข้าวน้ำก็มีกินอยู่บ่
โดยมีกินอยู่
อืมพ่อบอกกัน ให้ทางยาวอันว่าซื้อข้าวไปให้นี่เด้อพอหมู่คู่ไป แต่ละมื้อหลังเทื่อก็กินนำกันนะยามมันบ่พอพ่อเป็นห่วงในนั้นล่ะ เพราะว่าเฮาเป็นเจ้าภาพนะก็
โดย
พ่อก็เห็นใจอยู่
โดย
เออเราต้องไปต้อนรับหมู่คู่ไปมาแล้วหมู่ก็ได้ มาช่อยในตีนในมือแล้ว เฮาก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณหมู่ก็ มีแต่ของกินหั้นแหละลูกเอ้ยจังซั่นแหละ
โดย
อืม อืม เอาจังใดก็ให้ลูกตั้งอกตั้งใจเด้อเพิ่นมาช่อยเวียกช่อยงานก็ดีเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อืม ลูกก็ให้ช่อยเพิ่นก็บอกผัวนำแน่
โดย
อดเอาเมื่อยก็ดี ผัวหมู่มาช่อยเวียกช่อยงานผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นอยู่พี่เห็นเจ้าขยันทั้ง เจ้าแล้วก็ทั้งผัวจังซั่นแล้วเพิ่นจังภูมิใจนำ
โดย
พี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็ว่าโอ้ยเป็นตาสงสารเนาะ พระเจ้าดูแต่มันบ่มีเฮ็ดจั่งใดทุกข์มาแต่พ่อแต่แม่แต่ใดแล้ว
โดย
เฮาก็บ่ติพ่อติแม่ดอกเวลามาตกเป็นเฮาแล้ว ขยันจั่งใดมันก็บ่มีลูกเอ้ยเพราะเฮาบ่มีต้นทุนแต่ทีแรกแล้ว
โดย
อืม จังว่าให้เจ้าอดเอาเจ้ามีลูกจักคนนี่ล่ะ
มีอยู่สามคนโดย
อืมไปโรงเรียนแล้วบ่
โดยเพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้ไปสองคนอีกคนหนึ่งยังน้อยอยู่
อืมเรียนอยู่ในบ้านน่ะบ่หรือไปต่าง
เรียนอยู่
ถิ่นต่างบ้าน
เรียนอยู่ในบ้าน
อืมจนชาติเนาะไกลบ่จากเรือนไปโรงเรียนนั่น
ก็ให้อยู่
โอ้ เขาก็ขี่เป็นอยู่บ่รถถีบน้อยหั่น
เพราะว่ายังเพิ่นยังบ่ทันได้เคยจับรถถีบอาจสิยังบ่ทันเป็น
โอ้ อืม พอจะให้อัน ยาวๆหั่นซื้อให้คันว่าขี่เป็นแน่มาเรียนขี่รถน้อยอะนะลูกคันต่ำคันหยังหั่น อืม ให้ขี่ไปโรงเรียน
โดย
ตื่นเช้ามาก็ขี่ไปมันจังไวมันจังบ่ บ่ยาก
ก็
อืม
โรงเรียนก็อยู่ใกล้กับเรือนบ่เป็นหยังดอกพอ
โอ้อยู่ใกล้หั่นเนาะ
โดย
ที่ว่าบ่บุญซื้อมาเมื่อวานนี่แม่นของไผของเนาะซื้อมาให้ลูกกันบ่หรือให้น้อง
ซื้อมาให้น้อง
อืม
อ๋อ
นึกว่าไกลซะดอกอืม
บ่โรงเรียนพอ
โดย
เอาเจ้า
ไปพอมาอยู่พ่อ
โดยโรงเรียนย่าง
บ่
โดยมีแต่ว่าเอาตัวลักหัวก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวอันจั่งว่ากันเนาะ
เอาได้ อยู่ใกล้
ตัวอื่นนะ
เออเจ้าจังสั่งเขาดอกโลย
โดยโดย
แล้วก็ คันมีหยังแล้วก็ ให้น้องเพิ่นหันเว้านำเจ้าแล้วก็ โทรมาหาพ่อก็ได้หรือว่าเจ้าเฮ็ดข้อความมาก็ได้
โอเคพ่อได้ได้
อืมให้เจ้าเบิ่งน้องนะเด้อลูกเด้อ
โอเคพ่อเอาพ่อลูกบ่กวนเด้อพ่อเด้ออย่าว่าพ่ออยากนอนเพราะว่ามันเป็นสิบสองโมงกลางคืนน่ะเนาะ
เออ อืม เออบ่เป็นหยังดอกลูกเอ้ยโอเคเอาขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ
โดยโดยพ่อ โดยอยู่ดีมีแรงพ่อโดยจ้าโดยโดย
โดยอยู่ดีมีแรงเด้อ
อืมอยู่ดีมีแรงนำกันเด้อ
จ้าจ้าโดยโดยพ่อ
อืม
อ่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะโทรหาให้เพิ่นคุยกันกับน้องน้ำฝน ก็คือแม่นทั้งเพิ่นเพิ่นทั้งเพิ่นเป็นกลางคืนของเราพี่น้องเอ้ยเนาะมันเปลี่ยนกันเด้สลับขึ้นสลับลงตะเวนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าพอดีที่นี่ เพิ่นว่าอ่าเห็นน้องน้ำฝนเป็นลูกกำพร้าเนาะ ก็เลยสงสารแน่ว่าซั่นแล้วก็มาสงสารบ่าวยาวคือกันพี่น้องเอ้ยว่าเป็นลูกกำพร้ากำพร้อยเพราะว่า บ่าวยาวแฮ่งเป็นกำพร้ากำพร้อยแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องฝนนี่กำพร้านี่แต่พ่อแม่บ่ได้ตายแล้วปะแต่ของแต่อ้ายนี่คือกำพร้านี่
โดย
พ่อแม่ตายเบิดแล้ว เพิ่นกำพร้ากำพร้อยคืออ้ายนี่
โดย
คือน้องนี่ยังมากำพร้าก็ กำพร้าแท้แค่เพิ่นจากไปคือเนาะอ่าบ่จากเป็นบ่ได้จากตายนะพี่น้องนะแต่ของบ่ยาวนี่คือจาก
โดย โดย
ไปแบบบ่มีบรรหนกลับเลยพี่น้องเนาะ เอาคนเฮามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าอ้ายสิมาแจ้งข่าวดีน้องหล่าเรื่องรักเสาหัว เนาะเอาทีละขั้นตอนก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิได้จักลักพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่ยาวสิรบกวนทางท้าวพ่อเราเนี่ยพี่น้องเอ้ยอัน
โดย
อ่าวัดแทกเบิ่งว่าสิได้จักลักเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะน้องหล่าเนาะฝากขอบคุญขอบน้องน้องว่ามีก็ได้น้องมานำกันพี่แหละเนาะ <coughs> ทองทองทองใสพี่น้องเนาะ
ไป
โดย
สบายดี
มีแต่ว่าส่วนในส่วนของอ้ายนี่อาจสิซื้อลักหัวมาเนาะ
โดย
ซื้อลักหัวมาอ่าสิได้จักต้นก็เรียกว่าย่าสิไปไล่คิดเบิ่งก่อนพี่น้องเอาทีละขั้นตอนไปก่อนเนาะ
โดย
ถ้ามาเพิ่มเติมอย่างอื่นนี่ก็คือถ้าพอเพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ทางบ่ยาวจะอ่ามาแจ้งน้องอีกเทื่อพี่น้องว่าเพิ่นสิรับบ่ยาวบ่ยาวรับช่วงไหนพี่น้องเนาะ
โดยโดย
แต่สำหรับคลิปนี้อยากให้น้องหลานี่ขอบคุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นก่อนเนาะก็
โดย โดย โ
โดย
พ่อเพิ่นก็เป็นคนลาวนี่แหละล่ะแต่ว่าเพิ่นไปอยู่พุ่นตั้งแต่พุ่นแหละสมัยเพิ่นอ่ามีไปไปอยู่พุ่นแหละเนาะแต่
ดย
โดย
กี้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
มีแต่ฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นเพิ่นออกชื่อชื่อเสียงจุดประสงค์เรียงนามเลยเด้อล่ะเด้อเนาะ
โดย
โดย
อ่ารัฐเพิ่นก็บ่ยาวอ่านอยากยังยากอยู่พี่น้องรัฐและเมืองเพิ่นก็ขอโทษขออภัยพอหลายๆเด้อเนาะเอาฝากคุณขอบคุณ
โดย ฝากขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อที่ฝากเงินมาให้ที่คิดสงสารแล้วก็อีตนลูกจั่งใดก็ขอให้พ่อกับแม่มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ เดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดปลอดภัย หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สุขภาพแข็งแรง
สา
สาธุ
ธุเนาะเอาเดี๋ยวน้องเฮ็ดเวียกต่อเลยแต่ว่าจะพาไปไสเด้อ
โดย
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยมาลุงไปขอบใจเด้อลุงเด้อ
โดย
หลานไปไสมื้อนี้น่ะ
พูนไปพุ่นไปอยู่โรงเรียนนอนพูนไปอีก
อ๋อ เอาซะพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่ยาวก็สิขอจบคลิปอ่า <laughs> จบอ่าจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่อ่าเมตตาดูสงสารทางหมู่เฮาทางในอ่าบ่ยาวและทางน้องน้ำพลพี่น้องเอ้ยอ้าวไม้กันสั่นตกนิดนึงขอโทษขออภัยพี่น้องกี่เนาะขอให้พ่อจงอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีและตลอดไปเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดคู่สู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของหมอยาวโดยตลอดมาและบ่ข้ามโฆษณาเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเบิดพ่อเบิดครัวพ่อแม่ทั้ง เอฟ ซี ผู้สู่ทุกคนเนาะไปก่อนนะพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย